สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ thammadaPodcast Podcast ธรรมะจากคนธรรมดาเพื่อคนธรรมดา วันนี้พบกันอีกครั้งครับเป็น อี พี ที่สี่แล้วแล้วเราก็อยู่กับแขกรับเชิญท่านเดิมคุณหนูดีนั่นเองวันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหนูดีวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไรครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ ชื่อ อี พี เลยสวยๆ พระศรีอาริย์กับคอมมิวนิสต์ ความเพ้อฝันหรือโลกอุดมคติ
อืมซึ่งเมื่อทุกคนได้ฟังชื่อเรื่องแล้วเนี่ยพระศรีอาริย์กับคอมมิวนิสต์เนี่ยมันดู ไม่น่าจะเข้ากันได้เลยเนาะ แล้ว
มันก็มี point ที่ใกล้เคียงกันอยู่
ใช่วันนี้เราหาจุดเชื่อมโยงของความเป็นคอมมิวนิสต์และพระศรีอาริย์ว่ามันมีจุดไหนที่ที่ใกล้เคียงกันบ้าง
ใช
คล้ายค่ลึงกันบ้างซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากประเด็นที่ เราอะ พบข่าวภายในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีข่าวของหลวงปู่มหามุนีกุศลศรีอริยะเมตไตรหรือโสสิหรือปู่เทพสุริยะหรือว่าอาจารย์ชา ที่ชื่อว่าอนัตตนังทโคต ไม่รู้เราเรียกชื่อเขาถูกหรือเปล่าเนาะซึ่ง บุคคลเหล่านี้เนี่ย ก็จะกล่าวอ้างว่าตนเป็นผู้มีบุญเป็น บางท่านถึงกับบอกตัวเองว่าเป็นพระศรีอริยะเมตไตรเลยก็มี
อือหือ
ซึ่งเราก็เลยจะมาชวนคุยมาทำความเข้าใจกันว่า พระศรีอาริย์เนี่ยจริงๆแล้วในพระไตรปิฎกเนี่ยคืออะไรและในความเชื่อของคนไทยเนี่ย คืออะไรซึ่งพอเราไปค้นคว้ามาแล้วเนี่ยเราก็พบจุดเชื่อมโยงว่ามันมีความคล้ายคลึงกับเรื่องคอมมิวนิสต์เราก็เลยชวนคุณหนูดีมาคุยกัน ว่าไอ้เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงและเดี๋ยวเราจะให้คุณหนูดีช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าคอมมิวนิสต์ที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรและคอมมิวนิสต์แบบที่คนทั่วไปเข้าใจเนี่ยมันมันตรงกับคอมมิวนิสต์จริงๆไหมคุณหนูดีช่วยอธิบายเรื่องคอมมิวนิสต์นิดนึงครับ
อือหือ อ่าฮะ ก็อ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่กันว่าพระศรีอาริย์กับคอมมิวนิสต์
อืม
มีความเกี่ยวพันกันยังไงเนาะเดี๋ยวคนจะตกใจว่าแบบเอ้ยเอออะไรเออหมิ่นหรือเปล่าแบบเอาเรื่องอะไรมาโยงกันอะไรอย่างนี้
หมิ่นหรือเปล่าหมิ่นหรือเปล่า
เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านในในแนวคิดคอมมิวนิสต์ขนาดนั้นก็คือเป็น คนคนหนึ่งที่
ผู้ศึกษา
อ่าอ่านหนังสือมาศึกษามาอะไรแบบนี้เนาะก็ไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญบางสิ่งที่เราพูดไปอาจจะผิดบ้าง
อืม
แต่ว่าเราก็จะพูดใน concept กว้างๆแล้วกัน
อืม
ก็คือคอมมิวนิสต์ที่แท้จริงต้นตำรับจากคุณลุงคุณคาร์ล มาร์กซ์เลยเนี่ย
ใช่เข้ามาลุงหนวดหัวขาวของเราหน้าตาคล้ายกับผู้พันแซนเดอร์ขาย
อืม
เค เอฟ ซี เหมือนกัน
รากฐานมาจากคำศัพท์คำว่า commune
ครับ
คำศัพท์ละตินอะไรเงี้ย
อืม
commune common ในภาษาอังกฤษ คือมันก็แปลว่าแบบร่วมกันเนาะ รวมกลุ่มร่วมกัน
อืม อืม
sense ของมันเนี่ยก็เลยจะเป็นอะไรที่ การอยู่รวมกันของกลุ่มคนที่มีการแชร์ทรัพยากร มีการแบ่งทรัพยากรกัน
อืม
อืม คือแนวคิดของคอมมิวนิสต์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปโฟกัสในด้าน
ทรัพย์สิน
อ่าทรัพย์สินก็คือด้านเศรษฐกิจอ่ะเออเรื่องใหญ่ๆก็คือด้านเศรษฐกิจ
อืม อืม อืม
เออมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเป็นคอมมิวนิสต์ปกครองแบบเผด็จการอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นคนละเรื่องกันคนละส่วนอืม
คนละเรื่องกันมันเป็นเรื่องการจัดสรรทรัพยากรตามแบบคอมมิวนิสต์
เออใช่ อืม ใช่ก็คือ
อืม
concept ของเขากว้างๆก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรเลย
อืม
และ ทุกคนเป็นเจ้าของทุกอย่าง หมายความว่าไง
ทรัพย์สินร่วม
อืมหมายความว่าทรัพย์สินหนึ่งอย่างไม่มีใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นั้น
ไหม อืม
แต่ทรัพย์สินอันนี้คือเป็นของสาธารณะเป็นสมบัติสาธารณะที่ทุกคนต้องช่วยกันดูแล
อื
เพราะฉะนั้นหลักการของมันคือไม่มีใครถือกรรมสิทธิ์
ม
อืม
ใช้ได้ร่วมกัน
ใช่ใช้ได้ใช้ประโยชน์ของทรัพย์สินนั้นได้ร่วมกัน แล้วก็ต้องดูแลทรัพย์สินนั้นอย่างร่วมกัน เพราะฉะนั้นมันพอไม่มีใครถือกรรมสิทธิ์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของไม่มีการสะสมความมั่งคั่ง
อืม
พอไม่มีการสะสมความมั่งคั่งมันก็จะไม่เกิดว่าคนนู้นรวยกว่าคนนี้รวยกว่า คือมันจะเป็นการนำ
ก็จะไม่แข่งแย่งทรัพยากรใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะนำไปสู่การสลายชนชั้นในที่สุด อืมพอทุกคนเท่ากัน
อืมเพราะทุกคนก็ไม่ได้ถือครองอะไรมีทรัพย์สินร่วมกันอยู่แล้ว
อืม ใช่ก็คือต่างคนต่างทำงาน
อืม
พอได้ผลผลิตมาเอามากองรวมกัน
อืม
และทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้สิ่งที่หามาได้ร่วมกัน
อืม
อะไรแบบนี้ไม่มีชนชั้นทุกคนเข้าถึงทรัพยากรได้เท่ากัน
อืม
อืม มันก็ฟังดูเป็นอุดมคติมากๆเลย
ใช่
เออแบบถ้าแบบถ้า concept ง่ายๆแค่นี้มันก็ดูแบบ ไม่มีใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ใดๆ แต่ว่าทุกสิ่งเป็นของทุกคน
อืม
อืม
ซึ่งมันก็จะมีจุดอ่อนก็คือพอมันมีทรัพย์สินร่วมเนี่ยมันอาจจะทำให้คนขาดแรงกระตุ้นในการทำงานใช่ไหม
คือ
พัฒนาตัวเองพัฒนางานเพราะว่าทุกคนก็ได้เท่ากันอยู่ดีไหม
อ่ะถ้าถ้าถ้ามองแบบถ้ามองแบบทุนนิยมอ่ะคือเขาก็จะมองว่าคนก็จะมองว่าแล้วฉันจะขยันไปทำไมในเมื่อฉัน
อืม ก็ได้เท่าเดิมอยู่ดี
เออฉันทำแล้วฉันก็ได้เท่าเดิมอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นแบบ ตีเขาเรียกอะไรนะเหมือนเช้าชามเย็นชามเหมือนราชการไป ราชการไทยใช่ไหมเพราะว่ากูทำเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิมอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่ามันแต่ว่าในในมุมมองของคอมมิวนิสต์เนี่ยอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือทุกคนก็ต้องทำงานแหละใช่ป่ะเพราะว่าถ้าไม่ทำงานมันก็จะไม่มีการแบบเอาทรัพยากรมากินมาใช้เนาะ
เออ อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยพอมันไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องแบบไถนาเพื่อที่จะแลกกับเงินเพื่อที่จะแลกกับความมั่นคงอ่ะ
อืม อืม
คนมันก็จะมีเวลาเพื่อไปเสพอย่างอื่น
อ๋อคือไม่มันไม่มีใครต้องถูกกดขี่แต่เลือกสิ่งที่จะทำได้
เออ ไปใช้ชีวิต เออเออใช่เออใช่ คือก็จะมีเวลาไปใช้กับความสุนทรียะอย่างอื่น
อืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเพราะเมื่อฟังดูแล้วเนี่ยแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันไม่ค่อยตรงกับคอมมิวนิสต์ที่เราเข้าใจเลยเนาะใช่ไหม
คอมมิวนิสต์ที่เราเข้าใจ คือมันแม่งเป็นผีคอมมิวนิสต์อ่ะคือมันเหมือนคอมมิวนิสต์เป็นผี
ที่เราพบได้ทั่วไปเนี่ย
เอาเอาง่ายๆเลยเคยเห็นเคยเห็นรูปหนึ่งอ่ะที่แบบเออเขาก็แชร์กันว่า
อืม
อยากเป็นคอมมิวนิสต์หรืออยากอยู่ในโลกเสรีแล้วก็คือคอมมิวนิสต์อะเหมือนจะมีภาพแบบทหารมาจับตัวไปแต่อีกด้านหนึ่งเป็นโลกเสรีก็คือเป็นเด็กนั่งกินข้าวกับพ่อแม่ตายายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันคนละเรื่องกันไงมันไม่ใช่ คอมมิวนิสต์ที่แบบทั่วๆไปเข้าใจกันอะมันเลยเป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนจะมีคนมาเหมือนเผด็จการอะ
เหมือน ทุกคนต้องเหมือนกันอย่างสิ้นเชิงเลย
เออเหมือนเออใช่ใช่เหมือนตีคอมมิวนิสต์เป็นแบบเผด็จการไปอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นเพราะการตีความคอมมิวนิสต์ที่ผิดของพวก
มันมัน
นักปกครองไหม
มันอาจจะไม่ใช่การตีความเว้ยคือมันอาจจะมันอาจจะต้องการทำให้คอมมิวนิสต์อะเป็นอย่างนั้นคือนักปกครองไม่อยากสูญเสียอำนาจ
เอา อ๋อ
ไม่อยากสละสิ่งที่ตัวเองหามาไปอยู่กับส่วนกลางเพื่อที่คนอื่นอ่ะจะได้เข้าถึงทรัพยากรนั้นเหมือนเหมือนกันเออมันก็เลย ยอมไม่ได้ที่จะให้แบบแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์แนวคิดแบบสังคมอุดมคติแบบเนี้ยมามีบทบาทมาทำให้ทุกคนอยากแบบเฮ้ยฉันอยากอยู่ในโลกที่ทุกคนเท่าเทียมกันหมด อืมยอมไม่ได้
คือคอมมิวนิสต์ที่เราพบเห็นได้ทั่วไปเช่นคอมมิวนิสต์จีนคอมมิวนิสต์อ่ะคอมมิวนิสต์รัสเซียหรือคอมมิวนิสต์เขมร
อันนั้นอ่ะมันไปไม่ถึงความเป็นคอมมิวนิสต์ที่แท้จริง
คือมันก็ยังมีชนชั้นทหารที่คอยจัดสรรทรัพยากรอยู่ดีใช่ไหม
เออ ใช่มันหยุดไงมันการพัฒนามันหยุดเพราะว่าถ้าคอมมิวนิสต์ที่แท้จริง
อืม
ตามทฤษฎีแล้วอ่ะแม่งต้องไม่มีชนชั้นเว้ยคือมันต้องเป็นการสลายการชนชั้น
อืม ก็ต้องไม่มีทหารอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนก็ต้องเท่า
เลนินจะไม่ใช่คนรวยเลนินจะไม่สามารถสะสมรถได้อะไรแบบเนี้ย
เออ อืม
อืม
ก็แปลว่าเขาเอาคอมมิวนิสต์มาใช้แบบผิดๆใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราเข้าใจคอมมิวนิสต์มันผิดไปด้วยคอมมิวนิสต์จริงๆเนี่ย
คือแนวคิดที่จะเอามาใช้เขาอาจจะดีนะ
อืม
เออแนวคิดอาจจะดีแต่ทีเนี้ยพอ
วิธีการปฏิบัติไม่ถูกต้อง
ด้วยด้วยด้วยมนุษย์อ่ะเออด้วยมนุษย์อะเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันไปแบบผิดพลาดตรงไหนในสมองอะไรเงี้ยเลยเกิดทำให้เป็น
อืม อืม
อ่ะล้มราชวงศ์รัสเซียได้
อืม
แม่งเกิดชนชั้นปกครองขึ้นมาอีก
อืมเกิดชนชั้นปกครองแต่ก็พยายามจะทำให้คนทั่วไปเนี่ยอยู่ในชนชั้นเดียวกันเช่นอย่างเขมรแดงก็คือต้องเป็นเกษตรกรกันให้หมดเลยชนชั้นอันไหนไม่ใช่กูก็ฆ่าทิ้งหมดเลย
อืม เออ นารวม เออคือมันผิดไง
ใช่ไหม ซึ่ง มันก็เป็นปัญหาทางด้านการเอาความรู้ไปใช้เนาะ พอใช้ความรู้นั้นผิดไอ้ตัวความรู้มันก็เลย
ถูกมองแบบผิดๆว่า
เออถูกมองแบบแปดเปื้อนไปด้วยอะใช่ไหม
เฮ้ย ใช่แบบ อ่ะคนมันก็เลยมองว่าคอมมิวนิสต์ พอพูดถึงคอมมิวนิสต์แม่งนึกถึงแบบ
การทำลายทุกอย่างเออทำลายล้างทุกอย่างให้เหมือนกันหมด
เลือดนองเออ
ห้ามคิดห้ามอะไรอย่างนี้
คือจริงๆคอมมิวนิสต์แบบจีนอะที่ผิดนะที่มันมีการกวาดล้างวัฒนธรรมอะ
อืม
เพราะว่าแบบเพราะว่าเหมือนกับ purpose จริงๆแล้วอะ
อืม
มันคือการเขาเรียกว่าอะไรวะเสพวัฒนธรรมเสพศิลปะเสพความรื่นรมย์อื่นๆในชีวิตได้อะมันไม่ต้องทำงานแบบ
อืม
สิบสองชั่วโมงต่อวันเพื่อสะสมเวลท์ไง
อืม
อืม
แต่จุดเนี้ยมันอาจจะเป็นความคือคอมมิวนิสต์เนี่ยมันมีความเชื่อว่าพวกศาสนาศิลปะอะไรอย่างเงี้ยถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการ กดขี่ใช่ไหมแล้วมันก็เลยทำให้ไอ้พวกที่เอาเรื่องคอมมิวนิสต์มาใช้ก็เลยพยายามจะทำลายศาสนาทำลายวัฒนธรรมแต่ก็ลืมไปว่าตัวเองก็สร้าง
ใช่ เออ
ค่านิยมแบบชนชั้นปกครองขึ้นมาใหม่อีกอยู่ดีอืม
สิ่งใหม่ขึ้นมากดขี่อยู่ดี จริงๆแล้วสังคมแบบคอมมิวนิสต์อะแม่งเป็นอุดมคติมากที่ยังไม่เกิดขึ้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้ไหม
มันดูเป็นคำทำนายมากกว่านะ
เออ
มากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เลยคือ
เหมือนเรื่องพระศรีอาริย์ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่เลยโยงโยนมาดีมาก
อ่ะ <laughs> อ่ะเหมือนกันยังไงไหนเล่าสิ
เออพระศรีอาริย์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยพระศรีอาริย์เนี่ยนะมันก็คล้ายๆกับคอมมิวนิสต์เหมือนกันหมายถึงว่าในแง่ของความเข้าใจและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนาะ
อืม
ซึ่ง ไอความรู้เรื่องพระศรีอาริย์จริงๆเนี่ยมันมีบันทึกอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด
อือหือ
หรือว่าจะเรียกว่าพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สามก็ได้มันอยู่ในทีฆานิกายปาติกวรรค ซึ่งเดี๋ยวเราจะอ่านท่อนสำคัญเอ้ยอ่านท่อนที่น่าสนใจให้แล้วกันเพื่อจะได้เป็นการอ้างอิงด้วยเนาะจะได้ไม่พูดกันแบบมั่วๆซั่วๆโดยเขาบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยที่เราอ่านแล้วดูน่าสนใจนะเขาบอกยุคนั้นเนี่ยคนจะมีอายุถึง
อืม
แปดหมื่น ปี
อืม
อืมซึ่งก็เดี๋ยวค่อยมาตีความกันแล้วกัน
เออ
<laughs> ก็คือคนมีอายุ แปดหมื่น ปีเขาบอกว่าเมื่อมนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปีพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตไตรก็คือพระศรีอาริย์นั่นเองเนาะในพระไตรปิฎกเนี่ยไม่เรียกว่าพระศรีอาริย์แต่เรียกว่าพระเมตไตรซึ่งคนก็ตอนนี้เขาก็จะเรียกกันว่าพระศรีอริยเมตไตรก็คือคนคนเดียวกันเนาะเขาบอกว่า จากเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระองค์เป็นอรหันต์
อือหือ
ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารผีฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกพระธรรมเหมือนตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้ แล้วก็บอกว่าเป็นผู้จำแนกพระธรรมมีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจะทรงนำธรรมโลกนี้พร้อมทั้งเทวดาโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งด้วยพระองค์เอง
อือหือ
ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้รู้ตามเหมือนตถาคตในบัดนี้ ทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตถาคตเองแล้วสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้รู้ตาม พระผู้มีพระภาคชื่อเมตไตรนั้นงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเหมือนตถาคตในบัดนี้ทรงแสดงธรรมในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงแสดงธรรมบริหารภิกษุหลายพันเหมือนตถาคตบริหารภิกษุหลายร้อยในบัดนี้ฉะนั้น ก็คืออันเนี้ยเขาก็อ้างกันว่าเป็นพุทธพยากรณ์ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงพระศรีอาริย์ซึ่ง
อือหือ
การมีอายุ แปดหมื่น ปีการที่สามารถสอนภิกษุได้ในหลักพันมากกว่าหลักร้อยซึ่งก็คือพระองค์เนี่ยเปรียบเทียบเหมือนว่าตัวเองเนี่ยยังมีความสามารถในการสั่งสอนได้ไม่เท่าพระศรีอาริย์
อืม
เพราะว่าถ้าดูจากจำนวนที่เขาอ้างอิงนะก็คือเขาบอกว่าได้ในหลักพันเปรียบเสมือนกับที่เราทำได้ตอนนี้ในหลักร้อยก็แปลว่าโลกของพระศรีอาริย์เนี่ย
Double triple ไปอีก
เออเป็นโลกที่ สมบูรณ์แบบกว่า โลกของพระพุทธเจ้าปัจจุบันด้วยซ้ำแล้วก็คนมีอายุถึง
อืม
แปดหมื่น ปี แล้วเมื่อเราไปค้นคว้าเนี่ยเพิ่มเติมนะมันก็จะมีคำอธิบายอื่นๆอีกเช่นบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยจะมีต้นกระปะพฤกษ์
อืม
ที่คนเราเนี่ยสมมติว่าอยากจะกินอะไรหรืออยากได้อะไรเนี่ยเราไปเอาที่ต้นกระปะพฤกษ์ได้เลย
อืม
โดยไม่ต้องแบบไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาทรัพย์สินเหมือนในปัจจุบันน่ะ
อือหือ
หรือเราสามารถไปเอาได้ที่ต้นกระปะพฤกษ์ได้เลยแล้วก็คนในสังคมนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องล็อกประตูบ้านเพราะว่าเมื่อเราจะออกไปไหนไปใช้ชีวิตที่ไหนเราก็ไม่ต้องล็อกบ้านของไม่หาย มีความ utopia อยู่ประมาณหนึ่ง
อืมอืม
นอกจากนั้นก็ยังมีการอธิบายอีกว่าทุกคนเนี่ยจะหน้าตาสวยงามเหมือนกันหมด
ก็คือหน้าตาเดียวกัน
ใช่คือเขาบอกว่าถ้าเราออกไปนอกบ้านแล้วเนี่ยเราจะแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นเมียเราเป็นแฟนเราเป็นครอบครัวเราเพราะว่าหน้ามันเหมือนกันหมดไงมันสวยเหมือนกันหมดเลยแต่ถ้ากลับมาบ้านก็จะรู้ว่าเอ้านี่บ้านฉันพ่อฉันภรรยาฉันนั่นเอง
อืม
ซึ่งเมื่อฟังดูแล้วเนี่ย มันก็มีความเป็น utopia เป็นสังคมอุดมคติอยู่ประมาณหนึ่ง
ลองลองตีตีความนะคือแบบไอไอที่บอกว่าหน้าตาเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสื่อถึงความเท่าเทียมไหมว่าแบบ
อืม อืม
คือทุกคนมีความเท่าเทียมอย่างเสมอภาค truly
อืมมัน
เป็นไปได้ไหม
ใช่มันมันมีความเป็นสังคมอุดมคติอ่ะเช่นจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไปดูลึกๆนะในบางคำอธิบายบอกว่ามันเป็นยุคที่แบบสังคมเสื่อมทรามมากแล้วมันก็เลยต้องมีพระศรีอาริย์เกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นคนจะมีอายุสั้นลงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอายุเพิ่มขึ้นเมื่อมีศีลธรรมจริยธรรมดีงามเพิ่มขึ้นอ่ะ ก็กลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ย มันมีอายุถึง แปดหมื่น ปีซึ่งเราว่าถ้าเราจะพยายามมองให้มันดูเป็นโลกปัจจุบันน่ะนะมันก็อาจจะเป็นการแบบเทคโนโลยีทางการแพทย์นะการปลูกถ่ายอวัยวะไหม
อืม อืม
ที่ที่จะทำให้เออที่จะทำให้คนมีอายุถึง
สเต็มเซลล์
แปดหมื่นปีขนาดนั้น
การแช่แข็งใช่
แล้วก็
มันเหมือนเป็นการทำนายอนาคตอยู่หน่อยๆเนาะ
อืมมันเป็นโลกอุดมคติอะซึ่ง คำทำนายพวกนี้มันส่งผลถึงความเชื่อในสังคมไทยเหมือนกันซึ่งไอ้ความเชื่อเรื่องพระศรีอาริย์เนี่ยมันปรากฏอยู่ตั้งแต่ยุคสุโขทัยแล้ว
อืม
ก็คือปรากฏอยู่ในจารึกถึงสิบหกหลักแต่ว่าก็จะใช้คำต่างๆกันนะนะว่าคืออะไรโดยคร่าวๆเนี่ย มันก็เลยมีการที่มี มีบุคคลนำความเชื่อเรื่องนี้ความเป็น utopia ความเป็นสังคมในอุดมคติเหล่านี้ มาใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยซึ่งมันก็จะปรากฏกบฏผีบุญในยุคอยุธยาหรือกบฏผู้มีบุญอีสานในยุครสี่เนาะที่แทนตัวเองว่าเป็นพญาธรรมิกราชหรือเป็นผู้ปลดปล่อยอ่ะเป็นพระศรีอาอะไรเงี้ยเพราะแนวคิดพวกนี้เขาจะเชื่อว่าพระศรีอาเนี่ยจะมาเกิดก่อนนั้นด้วย
อืม อืม อือหือ
คือมาเกิดก่อนครั้งหนึ่งแล้วถึงไปเกิดเป็นพระศรีอาในครั้งนู้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมีกบฏหนอกหมากแก้วในยุครห้าแล้วก็กบฏหมอลำน้อยชาดา แล้วก็ในยุครเก้าเนี่ยก็มีกบฏศิลาวงศิลป์ ซึ่งคนเนี้ยก็ถูกสลิดจัดการไปเหมือนกันคือก็อ้างว่าตัวเองเป็นพระศรีอาริย์ก็ถูกประหารไปในที่สุดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราลองมาดูเทียบเคียงดูเนี่ยเราก็พบว่าความเชื่อเรื่องพระศรีอาริย์เนี่ยมันมีความเป็น utopia เป็นสังคมอุดมคติคล้ายๆกับเรื่องคอมมิวนิสต์เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
มันเหมือนสังคมใน ใน
อุดมคติจริงๆอ่ะ
เอ่อสังคมในยุคนั้นๆเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องการจัดสรรทรัพยากรเกิดการกดขี่บางอย่างทางชนชั้น
เออ root cause มาจากปัญหาเพราะอย่างพระศรีอาริย์ก็บอกว่าสังคมมันเสื่อมจนถึงที่สุด
อืม ใช่แล้วมันก็ต้องมีพระศรีอาริย์มาปลดปล่อย
อือฮึ
การเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆเนี่ยแทนที่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเคลื่อนไหวด้วยการอ้างสิทธิมนุษยชนอ้างประชาธิปไตยใช่ไหมเพื่อผลักดันสังคมให้เปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมที่ดีขึ้น
อือฮึ
ในยุคนั้นเนี่ยความรู้ต่างๆนานามันก็ไม่มีใช่ไหมสิ่งที่จะอ้างได้เนี่ย
ก็คือเรื่องนี้แหละ
ใช่มันก็มีแค่พระศรีอาริย์ เพื่อให้พาพาสังคมไปให้เหนือให้ความเป็นอยู่ของคนมันดีขึ้นอ่ะ
เรื่องเหนือธรรมชาติ อืม
อืมก็ก็คล้ายๆกับเรื่องคอมมิวนิสต์เหมือนกันก็คือมันก็ถูกกดขี่จาก
ใช่ชนชั้น
ชนชั้น
แรงงานกับชนชั้นนายทุนต่อสู้กัน
อืม มันก็เลยผลักดันให้
เกิดแนวคิดแบบนี้ขึ้นมา
เอ่อให้เคลื่อนไหว ให้เปลี่ยนแปลงซึ่งพอเรามาดูเรื่องคอมมิวนิสต์กับพระศรีอาริย์เนี่ยความคล้ายคลึงของมันเนี่ยก็คือเรื่องความเป็น utopia ความเป็นโลกอุดมคติเนาะแล้วก็มันมีมันมีแนวโน้มที่จะเป็นคำทำนายมากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เลยในทันที
อืม อือฮึ
คือสำหรับเราเนี่ยส่วนตัวเรามองว่า สังคมอย่างพระศรีอาริย์เนี่ยเรามองว่ามันเป็นสังคมที่เราอาจจะไม่ได้บอกไม่ได้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง เนาะเพราะมันก็เป็นเรื่องเล่าแต่ถ้าเราจะตีความแบบพยายามสนุกไปกับมันอ่ะเรามองว่า เรื่องพระศรีอาริย์อ่ะมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันในแง่ของการที่สังคมจะวิวัฒน์หรือวิวัฒนาการของมนุษย์จนพามันไปสู่สังคมที่เป็นแบบนั้นอ่ะ
แต่คือแบบอ่ะความหมายของมันอ่ะมันก็จะเหมือนนิทาน
อืม อืม
เออที่ว่าแบบ เป็นแบบนี้แบบนี้ดูเป็นอภินิหารอะคือจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจเขาอาจจะพูดถึงการวิวัฒน์ของสังคมก็ได้การวิวัฒน์ของมนุษย์
อืม อืม อืม
ไปอยู่ในจุดที่ ทุกคนเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณตอนนั้นอ่ะด้วยสภาพสังคมเป็นแบบนั้น
อืม
เออมันก็เลยเล่าเรื่องหรือบันทึกเรื่องราวออกมาในเชิงนิทานเชิงอภินิหารปะ
อืม ใช่ใช่คือเราว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะมันอาจจะเป็นสังคมอุดมคติใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ต้องเกิดให้ได้ในปัจจุบันคือความเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าถ้าเราต้องการสังคมในอุดมคติที่สมบูรณ์แบบอ่ะ
อืม ใช่มันก็ต้อง
มันก็ต้องเริ่มต้นจากการ
ต่อ
ขับเคลื่อนหรือต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้
ต้องต่อสู้ อืมแล้วมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบ
ใช่ หน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นแต่ค่อยๆเปลี่ยนเนาะอย่างคอมมิวนิสต์เนี่ยเราว่ามันก็
พลิกเอออะไรแบบนั้น ใช่
มันก็เป็นจริงอะว่าถ้าเราปล่อยให้นายทุนหรือชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งผูกขาดอำนาจทางเศรษฐกิจมันก็จะนำไปสู่การกดขี่เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาเห็นอกเห็นใจคนเล็กคนน้อยเพราะว่าเขาต้องสร้างกำไร
อืม
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยไอ้ความคิดเรื่องแบบ โลกทุนนิยมแบบสมบูรณ์แบบแบบ แบบเสรีไปเลยอะคือไอ้โลกทุนนิยมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาอธิบายอีกทีเพราะว่าบางคนก็มองว่าทุนนิยมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี้ยไม่ใช่ทุนนิยมที่แท้จริง
อืม
ทุนนิยมที่ดีที่จริงอ่ะมันต้องทำให้สังคมสมดุลกว่านี้ซึ่งเอาเป็นว่าทุนนิยมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นเห็นปัญหาเช่นการทำลายสิ่งแวดล้อมการกดขี่
อืม คือตอนนั้นน่ะทฤษฎีอะมันอาจจะเกิดขึ้นโดยความคิดที่ว่า มนุษย์รู้จักพออะไรแบบนี้ปะมนุษย์รู้จักพอ พอถึงจุดหนึ่งสะสมความมั่งคั่งถึงจุดหนึ่ง แล้วมนุษย์ก็จะแบบแบ่งปันกระจายความมั่งคั่งนั้นไปสู่คนอื่นๆทุกคนก็จะมั่งคั่งขึ้นมากันหมดอันนี้อาจจะเป็นแนวคิดแบบทุนนิยมณตอนนั้นหรือเปล่าที่เขาคิดขึ้นมา
เราว่าสังคมมันต้องต้องวิวิวัฒนาการอ่ะคือตอนนี้เราก็รู้รู้กันอยู่แล้วนะว่า ทุนนิยมแบบที่ใช้กันอยู่มันไม่ work ตอนนี้แนวคิดที่ทั่วโลกต้องการมันก็เป็นแนวคิดแบบรัฐสวัสดิการใช่ไหมคือมันไม่ใช่แค่การพัฒนาทุนหรือพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่มันต้องควบคู่ไปกับการพัฒนาสวัสดิภาพของผู้คนให้เพิ่มขึ้นด้วยและเราว่าพอสังคมมันคำนึงถึงผู้อื่นมากแบบนั้นอ่ะมันไม่ได้สนใจแค่การทำรายได้อ่ะมันสนใจความเป็นอยู่ของผู้คนอ่ะ
อืม ใช่ อืม
ตรงนั้นน่ะเราว่ามันเป็นการที่เราไม่ได้มองเรื่องความสะดวกสบายส่วนตัวแล้วเหมือนกันมันคือการที่เราสนใจสิ่งแวดล้อมเช่นเราเรียนเนี่ยเราไม่ใช่มีลูกแล้วเราก็ส่งลูกเรียนนานาชาติแล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วหรือส่งลูกไปเรียนเมืองนอกก็ปลอดภัยแล้วแต่ว่าเขาสนใจที่จะสร้างสังคมเขาให้ดีขึ้นสนใจที่จะดูแลตรวจสอบภาษีให้ใช้ได้อย่างถูกต้องพอที่จะพัฒนาสังคมไปร่วมกันมันคือจริงๆแล้วมันก็คือการที่เขามีความเห็นแก่ตัวลดน้อยลงเหมือนกัน
เราก็ต้องนึกถึงคนอื่นด้วยใช่ อืมอืมอืม
ใช่ไหมถ้าเรามองแบบในมุมมองแบบคอมมิวนิสต์อะเนาะซึ่งเราว่าการที่จะพัฒนาสังคมไปสู่สังคมที่ไม่มีชนชั้นเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้ารัฐสวัสดิการสามารถพัฒนาไปได้อย่างสมบูรณ์
มันมันอาจจะไม่ได้ใช่เชิงคำว่าแบบไม่มีชนชั้นเว้ยแต่คือ
มีมีหลายอาชีพ
หมายถึงแบบ หมาย
มีหลายอาชีพไหม
เออแต่ว่ามันมองในมุม อย่างอย่างอย่างคอมมิวนิสต์หรือพระศรีอาริย์อะไรเงี้ย
อืม
พระศรีอาริย์บอกว่าทุกคนหน้าเหมือนกันหมดคอมมิวนิสต์ก็แบบทุกคนเท่าเทียมกันหมดเป๊ะๆคือมันอาจจะไปไม่ถึงจุดนั้นแต่อย่างน้อยอะทำให้ทุกคนอะ
อืม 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 มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเป้าหมายเดียวกัน
เข้าถึงทรัพยากรได้อย่างเท่าเทียมกัน
สร้างโอกาสให้กับคนได้มากขึ้น
เราว่าเออสร้างโอกาส ให้กับคนได้อย่างเท่าเทียมกันเราว่าคำนี้มากกว่าเช่นหลายๆประเทศในสแกนดิเนเวียเนาะที่แบบเขาก็เป็นรัฐสวัสดิการ
อืม อืม อืม
คือ คนแถบนั้นอ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่ากูไม่ได้อยากรวย
อืม อืม
เออไม่ได้แบบอยากทำงานจน สะสมความมั่งคั่งจนแบบรวยชิบหายอะไรเงี้ยคือมันก็คงมีบางคนที่คิดแบบนั้นแต่คือคนที่แบบ ยากจนเขาก็อยู่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีรัฐสวัสดิการ
อืม
เขาเข้าถึงโอกาสได้อย่างเท่าเทียมกันเขาเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมกันเขาเข้าถึงการศึกษา ได้อย่างเท่าเทียมกัน เขามีปัจจัยสี่มีที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอน
อืม อืม
เออเราว่ามันก็จะ
พอมันมีความมั่นคงหรือความปลอดภัยในชีวิตมันก็ลดการเบียดเบียนลง
อืม ใช่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากจะแบบเห็นแก่ตัวฉันอยากจะ
เนาะ เพราะว่าเราก็สบายอยู่แล้วอะใช่ไหม
เออ ใช่
อืมแล้วว่าแล้วว่าก็
ประเทศโลกที่หนึ่งอย่างสแกนดิเนเวียอาจจะเข้าถึงยุคพระศรีอาริย์ก่อนเรา
อืม ใช่เป็นวิวัฒนาการของสังคมต่างๆใช่ซึ่งเราอะตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงระดับชั้นไหนของวิวัฒนาการคือเราอาจจะเป็นสิ่งแบบชีวิตเลื้อยคลานหรือเปล่าถ้าเทียบกับ
เออมันเป็นวิวัฒนาการนะ สิ่งมีชีวิตเลยค่ะไร้กระดูกสันหลัง
เออเออเรายังไม่เดินตรงอ่ะ ซึ่งอย่างอย่างในยุคพาซีอาเนี่ยเราว่าก็ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเช่น การที่คนหน้าตาเหมือนกันเราว่ามันก็อาจจะเป็นการที่แบบคนไม่ได้สนใจหน้าตาแล้ว เก็ตไหมเพราะเราพัฒนาคือตอนนี้มันมีวิทยาศาสตร์อ่ะเขาทำความเข้าใจเรื่องยีนเรื่องจิตกันมากขึ้นคือเราว่าพอเราทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นอ่ะเราจะพบว่าสิ่งต่างๆอ่ะที่เราเรียกว่าสวยงามหรือไม่สวยงามจริงๆแล้วมันเป็นแค่
อืม เปลือก
เออมันเป็นแค่ความสมมุตินิยามเชิงวัฒนธรรมเฉยๆอ่ะเพราะจริงๆแล้วความสวยงามของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นความสวยงามจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้มีเลยเป็นแค่การนิยามขึ้นมาเอง ของสังคมเช่นอะอย่างอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยในยุคก่อนหน้านี้สักสิบปียี่สิบปีก็เป็นไอเจ๊กใช่ไหมล่ะอันนี้เราไม่ได้ดูถูกเชื้อชาติแต่อย่างใดนะแต่ว่าสังคมมันเป็นอย่างนั้นเออแต่ตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าคนที่หน้าตี๋ๆก็กลายเป็นโอ้โห
อืม ไม่ได้เหยียดแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองว่าเขามีความสวยที่พิเศษอะไรแบบนั้น เจ๋งว่ะเออ
หล่อเหลา ใช่หล่อเหลาหรือหรือแอฟริกาอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบทาสใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ก็เป็นแบบคน cool ๆชิคๆเป็นแรปเปอร์เป็น
อืม
เป็นเซเลบ
เพราะฉะนั้นความความหมายของมันคือไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนมีหน้าตาที่เหมือนกันหมด
ใช่แต่หน้าตาอาจจะไม่สำคัญแล้ว
ใช่
หรือต้นกระพฤกษ์เงี้ยเราว่าต้นกระพฤกษ์บางทีอาจจะไม่ใช่ต้นกระพฤกษ์เหมือนกัน
อือหือ
คือมันอาจจะเป็นเราว่าพอสังคมมันวิวัฒน์ไปถึงจุดนั้นน่ะคนไม่ได้สนใจการพัฒนาหรือพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้ไปเพื่อแข่งแย่งหรือแข่งขันกันทางธุรกิจ
อืมอืม
แต่เขาพัฒนาความรู้ตัวเองพัฒนาศักยภาพไปเพื่อตอบโจทย์สังคมมากขึ้น
อืม
มันเหมือน social enterprise อ่ะ
มันเหมือนกับว่าฉันอยากเป็นอะไรฉันก็
ใช่
ความอยาก
อืม
ไม่ได้อยากเป็นเพราะถ้ากูเป็นอันนี้แล้วกูจะรวย
ใช่เหมือนทำงานให้ดีอ่ะเช่นเหมือนที่เราคุยกันเมื่อตอนก่อนคือถ้าคุณเป็นพ่อค้าแกงกะหรี่ก็เป็นพ่อค้าแกงกะหรี่ที่ดีใช่ไหมหรือเป็นนักฟุตบอลที่ดีเป็นครูที่ดีเป็นอะไรเงี้ยพอมันพัฒนาธุรกิจหรือพัฒนาสิ่งที่ตัวเองทำไปได้ดีมากขึ้นอ่ะมันก็ตอบโจทย์สังคมได้มากขึ้นมันไม่เกิดการแข่งขันแบบเพื่อเพื่อเอาชนะแต่ว่าต้องการพัฒนาสิ่งต่างๆหรือเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ให้ดียิ่งขึ้น
เออเออ อืม อืม เพื่อสะสมความมั่งคั่ง อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าในยุคนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้เพราะทุกคนก็หน้าตาก็ไม่สนใจแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็สวัสดิการก็พรั่งพร้อมมันก็เลยกลายเป็นว่าในยุคนั้นเนี่ยทุกคนไม่ได้แย่ง
อืม อืม
ทรัพย์สินกันเนี่ยเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ก็ไม่โดนปล้นใช่ไหมหรืออยากจะกินอะไรก็ได้กินเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีการผลิตที่ถูกต้องเหมาะสมไม่ได้เป็นการเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตใดสิ่งมีชีวิตหนึ่งมากเกินไปหรือเป็นการผลิตที่ถูกต้องเหมาะสมไม่มีส่วนเกิน
อืม อืม ก็คือวิวัฒนาการแหละเนาะ
ใช่เราก็เลยมองว่าพระศรีอาริย์กับคอมมิวนิสต์มีความคล้ายคลึงกันอยู่ตรงนี้คือมันเป็นวิวัฒนาการของสังคม
อืม
ในเชิงที่ถ้าเรามองว่ามันเป็นธงชัยของ เป็นเป้าหมายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาไปตั้งแต่จุด
อืมอืม
นี้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการเริ่มไปทีละอย่างไม่ใช่การไปแบบเชื่อว่าจะมีใครมาปลดปล่อยเราหรือเชื่อว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างได้อย่างฉับพลันขนาดนั้นแต่เกิดจากการต้องเริ่มลงมือทำไม่ได้คาดหวังอ้อนวอนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นขึ้นมา
ใช่ อืม อือฮึ
เนาะเพราะว่าอย่าง อย่างคอมมิวนิสต์เนี่ยอย่างที่เรามองกันนะพอมันเป็นคำทำนายแบบนี้มันก็กลายเป็นว่าบางคนก็ตีความผิดแล้วก็เอาไปฆ่ากันใช่ไหม
ใช่
หรืออย่างพระศรีอาริย์เนี้ยบางคนก็จะเชื่อว่า
ฉันเป็นพระศรี
ปัจจุ เออบางคนเชื่อพระฉันเป็นพระศรีอาริย์แล้วก็ไปหลอกคนใช่ไหมหรือบางคนก็เป็นแบบในยุคพระศรีอาริย์เนี่ยดีงามมากฉันก็เลยทำบุญอย่างเดียวเลย
เพื่อที่จะไปเกิดในยุคพระศรีอาริย์มันไม่ใช่
เออเพื่อจะเกิดในยุคพระศรีอาริย์จะได้ไปฟังพระศรีอาริย์พูดแล้วฉันก็บรรลุธรรมไปเลยชาตินี้ฉันไม่ต้องเอาฉันเอาแค่นี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องพัฒนาตั้งแต่วันนี้เราอาจจะเกิดในยุคพระศรีอาริย์จริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อืม ใช่ มันก็จะไม่เกิดขึ้น
โอเค เออเราอาจจะได้เกิดเป็นยุคพระศรีอาริย์จริงแต่เราเกิดไปเป็นหมาเงี้ย
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเราก็บรรลุธรรมไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ดีต้องเริ่มจากการลงมือทำตั้งแต่วันนี้
อือหือ
เนาะซึ่งวันนี้ ก็ครบถ้วนกันเนาะสำหรับเนื้อหาเรื่องพระศรีอาริย์กับคอมมิวนิสต์ โดยในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้สัญญาไว้ว่าเราจะพูดเรื่องพุทธทาสภิกขุเนาะเพราะว่าเป็นเดือน
เดือนเกิด
เกิดของท่านซึ่งเราก็ไม่ได้พูดเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเรานัดแขกอีกคนไว้แต่ว่าเขาเบี้ยวเราไปเนื่องจากโควิด
ก็ไปพูดว่ายังไม่ได้ก็คืออยู่ในช่วง
โควิดทุกคนต้องรักษาตัวเนาะแต่เราอ่ะมีของรางวัลมาให้ผู้ฟังถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนคลับของเราแล้วฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีเนาะ
ใช่ ใช
ซึ่งเราอ่ะเตรี่ยมหนังสือเรื่องแก่นพุทธศาสตร์เอาไว้เราจะแจกให้กับ ผู้ฟังจำนวนสามสิบรางวัลเนาะวิธีการของการแจกเนี่ยก็คือสามารถ inbox เข้าไปเลยในเพจของธรรมตามใจนึก ทาง Facebook
ใครยังไม่กดไลค์ก็ไปกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะ
ใช่แต่ที่สำคัญอ่ะคือกด Subscribe ของ thammada ก่อนเนาะทำตามใจนึกช่างมัน
ไม่ได้ดิต้องกดด้วย
ซึ่งนั่นแหละครับส่งชื่อที่อยู่แล้วเบอร์โทรศัพท์เข้าไปใน inbox ของธรรมตามใจนึกได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะส่งหนังสือไปให้กับผู้โชคดีสามสิบรางวัลเนาะ
สามสิบเล่มเนาะสามสิบคนแรก
ครับ โดยก็ search คำว่าทำตามใจนึกนั่นแหละในช่องค้นหาของ Facebook แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description ของคลิปนี้เนาะก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยแล้วก็สำหรับท่านใดที่
อืม ไม่สุ่มใช่ไหมคือหมายถึงแบบ
ไม่สุ่มสามสิบท่านแรกได้เลย
โอเค โอเค
เนาะซึ่ง
รีบรีบ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีรายการใหม่ด้วยที่คุณไข่แมว X เขา
น้องตาใส
เอื้อเฟื้อเราก็คืออนุญาตให้น้องตาใสมาพูดคุยในรายการเนาะก็มีเป็นรายการสั้นๆก็ไปฟังฟังกันได้ขำๆเนาะฝากรายการของน้องตาใสด้วยส่วนพวกเราก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆ
อือฮึ
เป็นเดือนละครั้งเนาะถ้าถ้าเป็นไปได้สำหรับท่านใดที่มีเรื่องไหนที่สนใจอยากฟังก็
เดือนละครั้ง
คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยแล้วก็
เหมือนเดิมติชมแนะนำ
เออ ใช่สำหรับ
ด่าทอสาปแช่ง
ใช่ได้เอาเอาตามตามใจเลยถือว่าเป็นการระบายความเครียดจากโควิดเนาะ
ได้หมด ได้
แล้วก็ สำหรับประเด็นเนี่ยจริงๆมันมีประเด็นของ ของคลิปที่ที่สองครับซึ่งมันเป็น เราว่าการสื่อสารของเราเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนเนาะซึ่งมันมีคำพูดที่คุณลักซ์หกหกหกเขาคอมเมนต์เอาไว้ใต้นั้นเราว่าทุกอย่างที่เขาพูดอะตามนั้นเลยถ้าท่านใดฟังเราแล้วไม่เก็ตเท่าไหร่อะก็ไปอ่านคำอธิบายตรงนั้นได้เป็นตามนั้นเลยใช่ขอบคุณ
อืมขอบคุณคุณพี่มาณที่นี้ด้วยนะคะ
คุณลักซ์หกหกหกที่คอมเมนต์ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนเนาะคุณหนูดี
ลากันไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าใช่ไหม
ใช่ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดไลค์
<laughs>
Subscribe thammada ให้ไปถึง หนึ่งหมื่น ซับให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะพบกันอีกครั้งนะครับกับ thammadaPodcast Podcast ธรรมะจากคนธรรมดาเพื่อคนธรรมดาสวัสดีครั
บาย
บ